พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยเปิดมาก็หาเลยจ้ะ
Okay.
หิวไหมคะ
Yes, a little bit. Thank you.
หิวนิดหน่อย again นิดหน่อย every day นิดหน่อยทุกวันค่ะ What we have today?
We got some noodles
ก๋วยเตี๋ยวจ้านี่จ้า
with beef noodles.
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
And then we got some salad,
สลัด
avocado,
สลัดผักรวมค่ะ
plus tomatoes and tomatoes and whatever,
And this one?
and some gung tod gung,
กุ้ง กุ้งทอดกรอบ
gung tod grob.
ใช่ แล้วก็ผักเครื่องเคียงนิดๆหน่อยๆค่ะ นี่ค่ะ โอเค let's start it อันนี้
Some bean sprouts and basil. Right, do a little bit of stirring, I think.
เออคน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 ก่อนนะเธอ สลัดนะคะ อันนี้จานที่สองค่ะ จานแรกแม่บ้านทำนะคะ คว่ำค่ะ คว่ำเป็นอาหารพื้นบ้านไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เลยได้ทำอีกจานหนึ่งค่ะ ดีนะที่เรามีผักและผักและซอสเหลือนะคะ ถ้าไม่เหลือเนี่ยโอ้หงุดหงิดเลยแหละ โอ้คำใหญ่จัง เป่าก่อนนะเธอร้อน ความซุ่มซ่ามของแม่บ้าน โอ้อืมพูดเนี่ยโอ้ยเพิ่งจะเข้าปากโป้งมาแล้ว
That was good.
ขอบคุณค่ะ แม่บ้านตุ๋นเนื้อจนนิ่มจนเปื่อยเลยค่ะ
Not too spicy, so.
Yes. นี่ไงที่รัก you not put the something ไม่เอาผักเหรอคะ
I don't like putting, oh,
อ๋อ <laughs>
I don't like putting bean sprouts in because they're
yeah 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 อืม จัดไปค่ะ อันนี้ของแม่บ้านค่ะ ยังไม่ทานค่ะ ร้อนลุงทานก่อนค่ะ ตามที่หลังค่ะ คนละถ้วยแล้วไม่ได้แย่งกันแล้วค่ะเอาเด็ดเด็ดเด็ด
You want the noodles to do their job.
อ่ะหมุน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 ยิ่งหมุนยิ่งคลายจ้ะ ให้เอาส้อมไม่ยอม อืม How about this one? จริงๆแล้วมันเยอะนะคะ ลุงไปขโมยทานทีละชิ้นทีละชิ้น
Gung Tod Grob.
Yes จำ ได้
Nam Jim Gai.
ใช่ค่ะ โอ้โห กรอบมาก โอ้โห ว้าว กรอบมาก เอาไปชุบแป้งทอดกรอบแล้วก็เอาไปชุบแป้งเกล็ดขนมปังอีกทีนึงแล้วไปทอดค่ะ กรอบมากค่ะ โอ้ถูกใจลุงเลยแหละ ปุ่นนะปุ่นนะโอ้ยลุงเอ้ยลุง จะให้ผอมได้ยังไงจะให้น้ำหนักลงได้ไงแบบเนี้ยแซ่บจริงไรจริงค่ะ
Good. And then some salad.
อืมตะเกียบอันเดียวใช้ได้ทุกอย่าง <laughs> ใช้หนีบทุกเมนูจ้ะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
Fine. A bit of avocado, a bit slippery.
อะโวคาโดมันมันลื่นต้องจิ้มลงไปเลยเออเจ๊ละ <laughs> วัด <laughs> มีแจ๊ปากด้วย โอ้ today heavy food or light food?
Yeah, light food, good.
โอ้อาหารเบาๆวันนี้ โอ้ ขอบคุณค่ะ You like my food today?
Yep. Oh, and sun-dried tomato.
อืม
Mmm.
อืมแซ่บ
Very sweet.
โอ้ <laughs> เจริญอาหารอีกแล้วจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Bye.